งู้ยย เจมส์พายกับโมเมนต์คลั่งรักวันเกิดปีแรกที่มีเธอ เปิดตัวแล้วก็หวานขึ้นเรื่อยๆกับคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไทย คู่เจมมากับพายรินรดา หลังจากเจมมาออกมาสัมภาษณ์ให้การยอมรับว่ากำลังคบกับพายอยู่ หลังจากมีรูปคู่สุดหวานจากจากทริปที่เกาหลี ทำเอารูปคู่ที่มีรูปณเดชน์กับยาย่าอยู่ในเฟรม drop ไปเลยเพราะว่าความรักของเจมส์พายมันหวานจริงๆล่าสุดในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่ สามสิบ ของหนุ่มเจมส์ก็ถือเป็นปีแรกที่ได้ฉลองวันเกิดกับแฟนสาวอย่างเป็นทางการ เลยได้เห็นโมเมนต์คลั่งรักแบบชวนวิดวิวออกมาเรื่อยๆ โดยล่าสุดสาวพายเผยภาพคู่พร้อมแคปชั่นสุดสวีทอวยพรวันเกิดหวานใจว่า Happy Birthday to you นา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 คากากากา at เจมเจมสมะแหมมมสวีจริงเชียวคลั่งรักแค่ไหนถามใจเธอดูโว